สวัสดีชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ด้วยนะฮะ เจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับ ทุกคนครับคงไม่มีข่าวอะไรที่จะเป็นข่าวด่วนข่าวใหญ่ข่าวเซอร์ไพรส์ข่าวน่าติดตามเนี่ยน่าสนใจเท่าข่าวนี้อีกแล้ว นั่นก็คือ Michelin นะฮะกับ MotoGP เนี่ยกำลังจะแยกทางกันแล้ว แม้จะเหลือระยะเวลาอีกยาวนานก็คือจะไปแยกทางกันนู่นนะครับปี สองพันยี่สิบหก ก็คือสรุปว่า Michelin จะอยู่ในปีนี้กับปีหน้า ส่วนรถแข่ง generation ใหม่ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นั้นจะเป็นยาง Pirelli เข้ามาแทน ประกาศจาก Official หลักของ MotoGP ออกมาในขณะที่ผมกำลังคุยอยู่ก็ประกาศไปตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วล่ะนะ แล้วเขาก็บอกว่าเออก็จะมีเขาเรียกว่า บทสรุปนะฮะในช่วงท้ายๆเนี่ยที่รออยู่ระหว่างสรุปว่าอย่างนั้น ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าบทสรุปมันคืออะไรยังไงกันบ้าง แต่นะครับข่าวนี้น่าจะสะเทือนวงการพอสมควรละ ผมสังเกตเห็นนะมีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่เป็น เอฟ ซี ติดตามกันเนี่ยถามผมมาตลอดพี่ปุ้ยครับ รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบ Michelin เลยรู้สึกเบื่อ Michelin เหลือเกิน เมื่อไหร่เราจะได้เห็นยางอื่นเข้ามาบ้าง บางท่านก็เสนอแนวคิดว่าทำไมเขาไม่ให้ แล้วแต่ค่ายรถเนี่ยเลือกเลย อ่าถ้าดูคติชอบ Michelin ใช่ไหมเอาไปเลย ถ้า Honda ชอบ Bridgestone ก็เอาไป Yamaha ชอบ Pirelli ก็เอาไป ทีมอาเบียจะเอาดันลอปก็แล้วแต่เป็นแบบนี้ได้ไหมเราก็คุยกันเรื่องทำนองนี้กันอยู่ตลอดใช่ไหมฮะ แต่นะครับจนแล้วจนรอดเนี่ยกลายเป็นว่าในวันนี้นะครับช่วงเวลาประมาณสัก บ่ายสี่ห้าโมงเนี่ยก็ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ วันนี้ผมจะมาคุยนะครับถึงมุมมองต่างๆที่เกิดขึ้น ผมต้องออกตัวไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้ทราบเหตุผลโดยแท้จริงหรอกนะครับว่าทำไมถึงแยกทางทำไมถึงไม่ได้ไปต่อ แม้ว่าผมจะมีข้อมูลมาฝาก แต่ผมต้องบอกขีดเส้นใต้กับทุกคนก่อนว่า มันก็เป็นบทวิเคราะห์ส่วนตัวจากผมฮะ ในฐานะที่ดูการแข่งขันติดตามมาอย่างยาวนานติดตามมาโดยตลอด ก็จะวิเคราะห์ไป ตามเรื่องตามราวในตรงนั้น แน่นอนฮะว่าเพื่อนๆอาจจะเห็นต่างก็ไม่ได้ว่ากันไม่ได้ซีเรียสในตรงนั้นนะถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรมาแลกเปลี่ยนก็ว่ากัน เราจะพูดถึงทั้ง Michelin ครับว่าเอ๊ะเกิดอะไรกันขึ้นกันบ้างในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ในช่วงตอนนี้และก็ในอนาคตสองปี เราจะพูดถึง Pirelli นะครับมายังไงนะฮะอ่าเป็นคู่แข่งกันอยู่แล้วเราทราบนะสองแบรนด์นี้เนี่ยแบรนด์หนึ่งฝรั่งเศส Michelin แบรนด์หนึ่งอิตาลีของ Pirelli เนี่ย มาอยู่ตรงนี้จะเป็นไปในยังไงกันบ้างมีที่มาที่ไปยังไงในมุมมองที่ผมจะวิเคราะห์กันเข้าไปครับทุกคนเอาลองมาเริ่มกันที่ส่วนของ Michelin นะครับว่ามายังไงกับ MotoGP กันฮะ ก็ต้องย้อนไปในปี สองพันสิบหก นะฮะนั่นคือการร่วมร่วมงานกันครั้งแรกของ Michelin กับทาง MotoGP ก่อนหน้านั้น MotoGP ก็จะใช้บริการยางของ Bridgestone ครับ ของ Bridgestone ก็มาอย่างยาวนานแต่ถ้าย้อนไปอีกนั้นอ่ะอันนั้นก็คือเป็นหลายแบรนด์ ถ้าใครที่รับชมทันนะในช่วงที่อาจจะเป็น World จี พี อย่างเงี้ยในยุคของมิกดูฮานยุคของเควินชวานยุคของเวเรนนี่เราจะได้เห็นนะครับว่า บางรถบางค่ายก็จะใช้อีกแบรนด์หนึ่งก็จะมีทั้ง Michelin ทั้งดันลอปทั้งบริดจสโตนอะไรก็ว่ากันไปตามสะดวกเขาไม่ได้บอกว่าที่จะให้ใช้เจ้าเดียวในตอนนี้ แต่พอเนิ่นนานผ่านไปปุ๊บก็เอาบริดจสโตนเข้ามา แล้วก็ยาวนะฮะก่อนที่ สองพันสิบหก เนี่ยก็จะเป็น Michelin ปีนี้ก็ สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีหน้าก็จะครบ สิบ ปีพอดี นั่นแหละสัญญามันก็จะหมดพอดี พวกเขาแตกคอกันหรือเปล่า ผมคงไม่สามารถจะยืนยันได้นะครับว่าแตกไม่แตกนะ แต่ถ้าถามว่าถ้ามันจะเปลี่ยนใหม่จริงๆเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมฮะ เพราะว่าอะไรๆมันก็ใหม่หมดไง สมมุติว่าถ้ารถมันไม่ได้ว่าเปลี่ยนอ่ะสมมุตินะสมมุติว่าไม่มี สองพันยี่สิบเจ็ด ไม่มี แปดร้อยห้าสิบ ซีซี ยังคงเป็นรถสเปคนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ผมว่าต่อให้สัญญาของ Michelin หมดเนี่ย พวกเขาก็อาจจะไปต่อหรืออาจจะไม่มีค่ายผู้ผลิตไหนนะฮะที่กล้าหาญชาญชัยจะอยากจะเข้ามารับไม้ต่อ เพราะว่า <coughs> มันเหมือนเป็นการเรียกว่า Michelin เขาก็ทำมาอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหมแล้วค่ายอื่นเข้ามามาตามเนี่ยมันจะจะยุ่งยากไปใหญ่ แต่นะฮะพอมันเป็นรถ generation ใหม่เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดมันก็เหมือนเข้ามานับหนึ่งใหม่มันจะดูง่าย เป็นเหตุผลที่ที่ฟังขึ้นครับเหตุผลนี้นะก็ไม่ต่างอะไรกับที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยนะมีข่าวนะครับว่าอยากจะมา MotoGP เนี่ย พวกเขาก็ไม่มาสักทีแต่พวกเขาก็บอกว่า ช่วงเวลาที่เหมาะสุดคงเป็นปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปหรือว่ากฎกติกาใหม่เนี่ย เพราะว่าทุกทุกคนทุกค่ายก็จะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่หมดไงถูกไหมครับดังนั้นผมก็เลยมองเหตุผลตรงนี้คิดว่าน่าจะสมเหตุสมผลที่สุด ว่า มันก็คือเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้เสี่ยงคือมันจะออกมาดีหรือไม่ดียังไงก็แล้วแต่มันไม่มีสิ่งมาเปรียบเทียบแล้วล่ะ ถูกไหมฮะเพราะว่าปีแรกเนี่ยสองพันยี่สิบเจ็ดเนี่ยรถแปดร้อยห้าสิบ ซีซี ปีแรกไง เราจะเอาไปเปรียบเทียบกับก่อนหน้านู้นมันมันก็ไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมเพราะว่ารถมัน all new แล้วมันเปลี่ยนแปลงหมดแล้วอ่ะ อ่าสมมติว่าคิดขำๆนะ ถ้าตอนนั้นน่ะ ตอนปี สองพัน สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยก็จะมีการคุยกันอยู่ตลอดนั่นแหละ อ่าบางคนก็จะบอกว่าบริดจสโตนดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ทำไม Michelin ไม่ดีเลย ปัญหาของค่ายนั้นค่ายนี้เนี่ยไอ้เพราะตรงนี้แหละเพราะยาง Michelin นี่แหละเราก็จะมีความเถียงกันหรือบางทีก็ Michelin เข้ามาเนี่ยบางทีมันก็ทำให้คนนั้นคนนี้ทีมนั้นทีมนี้ดีขึ้นนะเมื่อก่อนไม่ได้ดีขึ้นเลยมันเป็นเพราะยาง Michelin นี่แหละเราก็จะมีเปรียบเทียบกัน แล้วผมผมยังจำได้อยู่นะครับแต่ตอนนั้นผมผมก็ยังไม่ได้โผล่เข้ามาทำหน้าที่ในตรงนี้กันไง นี่แหละฮะพอมาถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยมันมันจะไม่มีโมเมนต์นั้นละถึงถึงมีก็ตามแต่มันก็จะฟังกันไม่ขึ้นสักเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปรถมันได้เปลี่ยนแปลงกันไปหมดแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะฮะเอาเป็น Michelin ก่อนฝั่งของ Michelin เนี่ยนะ ก็คือในปีนี้เนี่ยเวลามันไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่ แต่แต่ผมจะจะจะมีเหตุผลมารองรับนะต้องฟังให้จบก่อน ปกติเราจะได้เห็นว่าเวลามันค่อนข้างที่จะเร็วกว่าเดิมมากก้าวกระโดดไปไกลมากโดยเฉพาะดูคาติ ดูคาติเนี่ยเขาจะเร็วขึ้นกว่าเดิมอาค่ายอื่นก็ก็ได้นะฮะจะเร็วขึ้นกว่าเดิมนี่เยอะมากเอาง่ายๆว่าเร็วขึ้นเป็นวิเลย แต่พอมาในปีนี้รู้สึกว่า เวลาของดูคาติเนี่ย drop ลงไปนะครับ drop ลงไปช้ากว่าของตัวเอง มันไม่ได้ช้ากว่าเยอะหรอก อ่าอย่างสถิติอย่างเป็นในสนามช้างมันก็ช้ากว่าประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่ง ปลายๆอย่างเงี้ยอ่าอย่างในเซปังก็เหมือนกัน ไม่ได้ช้ากว่าเยอะแต่ด้วยความที่มันเร็วขึ้นเร็วขึ้นมาโดยตลอดไง <coughs> แต่เหตุผลที่มาสนับสนุนประเด็นนี้ก็คือบางทีมันอาจจะพัฒนาจนสุดแล้ว คือทุกอย่างมันไม่มันไม่ infinity นะทุกคนอยากจะบอกนะ หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันทุกอย่าง ความคิดของมนุษย์นะฮะมันสมองเนี่ย มันมันสามารถไปได้เรื่อยๆนะมันมันไม่หยุดหรอกแต่ใช่ครับบางสิ่งบางอย่างอาจอาจจะพอไปได้อยู่ อย่างเช่น พวกเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมผมเห็นด้วยนะครับว่าไปได้ ก็คืออย่างเราเห็นหน้าค่าตากันในสมัยก่อนโทรศัพท์ได้ยินแต่เสียงเนี้ย เราก็มองว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้เหรอที่จะเห็นหน้ากันสักวันหนึ่งมันก็เห็นจริงๆนะฮะ อันนั้นแล้วมันก็จะต่อยอดไปได้อีก นอกจากจะเห็นหน้าแล้วอาจจะแบบว่าอาจจะมีอะไรที่ที่ที่มากกว่านั้นนะครับในการคุยในการติดต่อกันอะไรก็ว่ากันไปตามวันเวลาในข้างหน้านะฮะ แต่ส่วนของยางเนี่ยมันมันก็ไม่ได้ว่าเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนมันก็เป็นแต่เพียงการคิดค้นเอานะฮะ compound ที่ดีที่สุดออกมาเพื่อที่จะรองรับพละกำลังของรถ ทำยังไงที่จะให้มัน ร้อนช้าที่สุดทำยังไงถึงจะให้ยางสึกน้อยที่สุดทำยังไงถึงจะก่อถนนดีที่สุด ทำยังไงถึงจะตอบสนองกับอัตราเร่งกับแรงเหวี่ยงแรงบิดทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมาจากรถ ให้มากที่สุด ทำยังไงจะเจอกับ รับกับสภาวะอุณหภูมิร้อนจัดอุณหภูมิเย็นจัดได้ เนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้ก็คือ ผมจะอธิบายเป็นภาษาวิชาการผมก็พูดไม่คล่องนะขออภัยผมก็บอกเป็นบ้านๆแล้วกันสิ่งเหล่านี้ผมมองว่ามันเป็นหลักทางกายภาพที่แบบว่ามันมันมีข้อจำกัดฮะ มันมีข้อจำกัด แต่ถ้าจะเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันอาจจะแบบว่าไปได้เรื่อยเช่นว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ย ว่าทำยังไงถึงจะสามารถที่จะอ่านค่าได้เร็วประมวลผลได้เร็วอันเนี้ยเข้าใจได้ว่าคงไม่อยู่อยู่กับที่แต่เรื่องของยางมันอาจจะสุดไปแล้ว พอสุดมันก็เลยมาเบรกอยู่ตรงที่ว่าเวลาต่อรอบเนี่ยมันก็อยู่ที่ตรงนี้แหละนะมันไม่ได้เร็วขึ้นกว่าเดิมหรอก อะไรอย่างนี้ไงอันนี้ผมเป็นเหตุผลที่ที่จะมองว่าเข้าข้าง Michelin ในขณะเดียวกันจะไม่เข้าข้างก็ได้ ถ้าจะบอกว่าบางทียางอาจจะไปได้ได้ดีกว่านี้อยู่แต่ Michelin อาจจะสุดแล้ว อาจจะแบบว่าไปต่อไม่ไหวแล้ว อาจจะแบบว่า คือไม่สามารถที่จะทำได้เพราะรถมันเร็วขึ้นแรงขึ้นทุกปีทุกปีถูกไหมครับตัวเลขเวลาต่างๆออกมาเนี่ย ดังนั้นนะครับก็เลยขอพอแค่นี้ก่อน ไม่เอาไม่ไปต่อแล้ว อาทีนี้ถ้ามองอีกอีกเป็นมุมนึงผมผมจะพยายามวิเคราะห์ให้เห็นในหลายๆมุมนะโดยที่จะไม่ฟันธงใดๆว่า แนวทางไหนจะเหมาะที่สุดเอาเป็นว่าเพื่อนๆฟังแล้วคล้อยตามมุมมองไหนก็แล้วแต่ตามเลยนะฮะหรือจะไม่คล้อยตามสักมุมมองก็ไม่ว่ากัน มุมมองอีกมุมมองหนึ่งก็คืออาจจะเป็นความต้องการของทางผู้จัดเอง เป็นเหตุผลทางธุรกิจ ที่เขาอาจจะมองว่าในเมื่อรถมันก็อาจจะเป็นรถใหม่แล้วล่ะถูกไหมฮะไม่ใช่อาจจะคือเป็นอ่ะเป็นรถใหม่แล้ว ดังนั้นก็คือเปลี่ยนใหม่หมดเลย ในเมื่อ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง body รถมันเล็กลง มันอะไรต่างๆเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยมันกระชับมันสั้นมันบางมันแคบ ลงเนี่ย <coughs> มันเบาลงเนี่ย ก็เปลี่ยนยางมันไปซะเลยสินะครับมันจะได้ดูน่าสนใจเพิ่มมูลค่าทางการตลาดมากขึ้นไปอีก สิ่งใหม่ยังไม่เคยเห็นเนี่ยมันย่อมน่าสนใจในตอนนั้นนะครับมากกว่าสิ่งเก่า ก็เป็นธรรมดาของโลกเราเนาะ ก็เลยลองเปลี่ยนไป กับอีกเหตุผลทางธุรกิจอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่รู้หรอกนะฮะว่าเรื่องของงบประมาณค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ระหว่างเจ้าเก่ากับเจ้าใหม่เนี่ยมันมากมันน้อยยังไงเงื่อนไขทางธุรกิจมันเป็นยังไงหรือแม้กระทั่งเงื่อนไขที่ไม่เกี่ยวกับธุรกิจ เงื่อนไขเรื่องอื่นๆนะฮะ การ support วิธีการทำงานอะไรเนี่ย เราก็ไม่รู้ตรงนี้ เขาอาจจะมาพิจารณาทั้งหมดนั่นแหละ อันนี้ผมก็จะเป็นคนที่คิดมากหน่อยนะครับคิดให้หลายๆทาง Pirelli อาจจะดูดูน่าสนใจกว่าดูได้เยอะกว่าหรือเปล่า เราก็ว่ากันไปตรงนั้น และต่อมาก็คือ อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่า ฟอร์มูล่าวันเจ้าของฟอร์มูล่าวันนะครับ Liberty Media นะฮะ Liberty Media เนี่ย อันนี้แม้จะยังไม่ได้ว่าเซ็นสัญญากันเรื่องเอกสารนี่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ย้ำนะฮะยังไม่ได้ว่าบรรลุแต่ก็แน่นอนแหละว่าผมว่าเกินครึ่งฮะ ตอนนี้ ที่ซื้อขายกันมูลค่ามโหฬารเนี่ยนะ หลายแสนล้านเนี่ย ก็ใช้บริการยางของทาง Pirelli นะฮะฟอร์มูล่าวัน ถ้าจะเป็นเจ้าของเดียวกันแล้วเนี่ย มันน่าจะง่ายกว่าไหม การบริหารจัดการอะไรต่างๆมันน่าจะง่ายกว่า เจ้าของโปรโมเตอร์คนจัดก็คนเดียวกันส่วนซัพพลายเออร์เรื่องยางก็เป็นเจ้าเดียวกันอย่างเงี้ยใช่ครับถ้ามองมุมนี้ก็คือง่ายขึ้นแหละ ง่ายขึ้นเยอะเลยแล้วก็อาจจะเป็นข้อตกลงที่นะครับต่างฝ่ายต่างมองว่า มันก็ได้กันทั้งคู่ก็เลยโอเค แล้วก็อีกประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่ว่า Pirelli ก็เพิ่งที่จะเข้ามาใน Moto ทู Moto ทรี เมื่อปีที่แล้วนะฮะ เข้ามาเมื่อปีที่แล้วปีแรกเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเราเข้าใจว่าโหคงไม่ธรรมดานะ คือยางดันลอปเนี่ยก็อยู่กับ รุ่นเล็กรุ่นกลางมาระยะเวลาพักหนึ่งอะพักใหญ่ๆใช่ไหมครับ ตัวเลขเวลามันจะเป็นไปในยังไง ปรากฏว่าตั้งแต่การทดสอบการ test ตั้งแต่ช่วงไม่กี่สนามแรกๆของต้นฤดูกาลเนี่ยสถิติแหลกลานเลยฮะ Pirelli ทุบสถิติแหลกลานเลย อ่าเขามาเห็นข้อมูลตรงนี้เขาอ้างอิงได้ตรงนี้อ้าว แบบนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนี่นา แสดงว่าประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังไม่จบฤดูกาลเลยเนี่ยสำหรับรุ่นเล็กรุ่นกลาง ถ้าจะเอามาใน MotoGP เนี่ย อาจจะได้เห็น เวลาที่เร็วขึ้นกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่าได้เห็นในรุ่นเล็กรุ่นกลางแล้วมันเป็นแบบนั้นไง เขาอาจจะอ้างอิงจากโมเดลนี้ไหมฮะ อ่าก็ไม่มากก็น้อยมันก็ต้องมีความเป็นไปได้อยู่บ้างแหละถูกป่ะ แล้วก็รายการอีกรายการหนึ่ง World Superbike อันนี้ก็ใช้ ใช้ยาง Pirelli นะครับ ใช้ยาง Pirelli แล้ว World Superbike ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยพัฒนาเวลา ขึ้นมาได้ได้ดีแต่ตามจริงก็ก็ไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่าเพิ่งมาใช้นะครับใช้มาพักใหญ่แล้ว อ่าแต่เราได้เห็นนะครับเวลาบางสนามของ World Superbike เมื่อเทียบกับ MotoGP เนี่ยส่วนต่างมันก็ขยับอย่างมีนัยยะไง ก็เลยมองว่าเอาละนะฮะ เอามาใช้ตรงนี้เลยแล้วกัน กับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ อ่านะครับจะใช้หมดเลยนะ Moto E ด้วยนะครับลืมบอกไม่ใช่แต่ MotoGP Moto E ด้วย คือลิขสิทธิ์เจ้าของที่ทาง Dorna Dorna Sports เจ้าของ MotoGP เนี่ยครับเป็นเจ้าของอยู่เนี่ย ก็จะมี จี พี ทั้งสามรุ่น ทั้ง MotoGP โม โต ทู โม โต ทรี แล้วก็จะมี World Superbike ด้วยแล้วก็จะมี Moto E ห้ารายการเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันใช้ยาง Pirelli หมดเลยเนี่ย มันก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องของการ บริหารจัดการเรื่องของการขนส่งเรื่องของอะไรต่างๆคือมันจะทำงานกันคล่องแหละไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตาม ถูกไหมฮะกับการที่จะมีสองซัพพลายเออร์สามซัพพลายเออร์เนี่ยนะการแข่งขันทีนึงเนี่ยแต่พอมี Pirelli เจ้าเดียวเนี่ยเอาละขนง่ายนะฮะทำง่ายเลย support ได้ง่ายขึ้นเลย ก็จะ win-win ทั้งคู่ครับ ทางผู้จัดทาง MotoGP เองก็จะบริหารจัดการได้ได้คล่องตัวขึ้นไหม และก็ Pirelli เอง ขนไปทีเดียวก็เอาให้ครบให้จบเลยนะฮะ แบบนั้นก็โอเคไหม อืมนะครับก็ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ในเหตุผลตรงนี้กัน เอานะครับแต่ใดๆแล้วก็ตามนะฮะในตอนนี้ Michelin เนี่ยยังคงอยู่ ยังคงร่วมงานอยู่กันสองปี ทำไมถึงต้องมาประกาศเร็วจังล่ะบางคนอาจจะสงสัย ประกาศเร็วนั่นก็เพราะว่า Pirelli ก็จะต้องพัฒนายางควบคู่ไปกับทุกค่ายผู้ผลิตที่พัฒนารถ แปดร้อยห้าสิบ ซีซี ครับ ต้องพัฒนาไปคู่กัน ตอนนี้เห็น ก็มีมีผมว่าน่าจะทุกค่ายนะแต่แต่ เค ที เอ็ม เนี่ยออกมาเล่าแล้วว่าโปรเจกต์เรื่องของรถใหม่เนี่ย แปดร้อยห้าสิบ ซีซี ได้เริ่มต้นแล้ว คงไม่ใช่แต่ เค ที เอ็ม หรอกครับมันคงมันคงทำกันหมดทุกค่ายละห้าค่ายผู้ผลิตเนี่ยนะ พอทำกันในตอนนี้เสร็จปุ๊บก็นั่นก็หมายความว่าพอทำอะไรเสร็จมาเนี่ยยางที่จะต้องใช้ทดสอบก็จะต้องเป็นยาง Pirelli แต่นั้นถ้าจะไปประกาศในปีหน้าไปร่วมมือกันในปีหน้าเนี่ยไม่ทันแล้วครับมันกระชั้นชิดเกินไป คือ Pirelli แม้ว่าจะมีประสบการณ์กับทั้ง สาม สี่ ห้า รายการที่ผมว่ามารวมทั้งฟอร์มูล่าวัน แต่แน่นอนนะครับว่า MotoGP มันก็เป็นรถที่มันมีความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นพละกำลังความเร็วความแรงเนี่ยเมื่อเทียบกับรุ่นเล็กรุ่นกลางเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้นก็ต้องการระยะเวลานะครับที่มันเหมาะสมที่มันให้มันเหลือเฟือไว้ก่อนละ จะได้พัฒนาจะได้มีเวลาในการพัฒนาตรงนั้นกันไป เอาทีนี้ย้อนมากลับมาดูที่ Michelin เลยครับ ถ้าเกิดเหตุในตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะสองปีเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยเราจะได้เห็นตัวเลขเวลาอะไรยังไงพัฒนาขึ้นอีกหรือเปล่าล่ะ ไม่ใช่ว่าพอไม่ได้ไปต่อเนี่ยนะฮะมันเอากลายเป็นว่า สถิติใหม่ก็คงจะไม่เห็นแล้วล่ะ ยางคงจะเป็น compound เก่าๆไม่มีการพัฒนาอะไรยังไงไหม จากประเด็นนี้นะครับเท่าที่ผมผมจำได้ว่าผมเคยเคยตาม Michelin อยู่ในเรื่องตรงที่ว่า ยางในปีนี้ก็บอกว่าเขาจะเป็นยางเขาจะเป็นยางเก่าอยู่นะ จะเป็นยางที่มาจากโครงสร้างพื้นฐานของปีที่แล้วครับโครงสร้างหลักๆนะ เป็นพื้นฐานจากปีที่แล้วแต่ จะมีการ modify modify ก็คืออาจจะเรื่องของหน้ายางที่มันเป็นส่วนที่สัมผัสกับทางพื้นผิว track พื้นผิวสนามเนี่ย ก็อาจจะเป็นส่วนผสมพิเศษออกมาบ้างตามแต่ละสนาม เอาอย่างเช่นว่าสนามนี้รู้สึกว่ามันร้อนจัง เขาก็อาจจะเป็น เวอร์ชั่นผสมเวอร์ชั่นพิเศษออกมา อ่าสนามนี้รู้สึกว่าฝนตกไว้สนามนี้อากาศเย็นมันลื่นนะ ก็อาจจะเป็นอีก compound หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่นะครับอาจจะเป็นโครงสร้างโครงสร้างในที่นี้ก็อาจจะเป็นการวางโครงที่มันเป็น เรื่องของลวดของอะไรก็ว่ากันไป นะครับการถักการทอการอะไรผมก็อธิบายเป็นภาษาอย่างเป็นทางการนะไม่ได้ขออภัยนะฮะ ไอโครงสร้างก็คือตรงนั้น อาจจะมีเรียกว่า เหมือนเดิมอยู่แต่นะครับเขาบอกว่าปีหน้า สองพันยี่สิบหก เนี่ย จะเป็นยางใหม่ ซึ่งนะครับไอยางใหม่เนี่ยได้เอามาทดสอบทดลองแล้วนะยางที่จะใช้แข่งขันในปีหน้าเนี่ยเอามาลองแล้ว นักแข่งก็บอกว่ามันค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่า น้ำหนักนี่เยอะ หมายถึงว่าน้ำหนักตอนตอนขับเนี่ยมันหนัก มันแปลกแต่จริงฮะ คือถ้าเอาถอดยางออกมาถือเนี่ยมันเบากว่าเดิมเบากว่าเดิมค่อนข้างเยอะน่าจะเบากว่าเดิมเนี่ยหลายขีดแต่ฮะ ประมาณนั้นเลยเกือบเกือบกิโลเลยเขาว่านะฮะ แต่พอไปใส่แล้วเนี่ยรถหนักขึ้น ช่วงหน้าของรถเนี่ยหนักขึ้น พอรถหนักขึ้นมันจะเกิดอาการอะไรครับก็คืออาการเลี้ยวยากครับ อาจจะจะเลี้ยวยากจะควบคุมยากนักแข่งจะต้องเหนื่อยหน่อยโดยเฉพาะเจอโค้งชิเคนหรือว่าโค้งเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาแบบกระทันหันแบบรวดเร็วต่อเนื่องเนี่ย อันนี้ก็ นักแข่งก็ complain มาแทบจะเหมือนกันเลยนะ แต่ มันจะต้องใช้เวลาในการ warm การอุ่นยางอยู่สักระยะหนึ่ง คือมันมันอาจจะไม่ได้มาเร็วไง มันอาจจะไม่ได้แบบว่าพอมาปุ๊บใส่ปุ๊บเบาหวิวเนี่ยลุยกันได้เต็มที่อาจจะไม่เป็นแบบนั้น ต้องวิ่งไปประมาณสักสามรอบสี่รอบก่อนแล้วทุกอย่างก็ดีขึ้นก็หนึบขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้นักแข่งจากที่เขาลองมาเนี่ยเขาเขา complain กันมาครับ เอ๊จะเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่าทุกคนนะที่ทำให้ เรียกว่า ทางผู้ผลิตทางทางทางดอน่าเองเนี่ยก็อาจจะมองหาผู้ผลิตใหม่ เอาล่ะผมว่าไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งแหละนะตั้งแต่ที่วิเคราะห์กันมาเนี่ยนะสี่ห้าหัวข้อเนี่ย มันอาจจะเข้าเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งหรือ อาจจะเข้าทุกเงื่อนไขหรือเปล่าแต่อาจจะเป็นอย่างละนิดอย่างละหน่อย อ่านะครับเรื่องของธุรกิจก็มีส่วนอยู่ เรื่องของตัวเลขเวลาก็มีส่วนอยู่ เรื่องของอยากจะแบบว่าได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาบ้างสมกับเป็น generation ใหม่หน่อยถ้าจะใหม่ก็ใหม่หมดไปเลยเนี่ย อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง เรื่องของความคล่องตัวในการทำงานเรื่องอะไรต่างๆก็ว่าไป เอาครับเพื่อนๆนะครับย้ำนะฮะ มีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองว่ากันมา ถูกอกถูกใจไหมถามจริง ควรจะเป็นแบบนี้ไหมหรือว่าเสียดาย Michelin น่าจะอยู่ต่อ หรือว่าดีแล้ว นะครับหรือว่าถ้าจะให้ดีเนี่ย เอาแบบว่า สามสี่ ยี่ห้อมาเลยเออถ้าเป็นแนวทางนี้โอเคมันอาจจะถูกใจอยู่ พูดถ้าเรื่องของการพูดอาจจะง่าย แต่การปฏิบัติการลงมือทำแทบจะเป็นไปไม่ได้ครับที่จะใช้ยางแบบนั้น นะ เอาละครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่ากันส่วนไอ้ข้อสรุปที่บอกว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเข้ามา จะนำมาฝากอีกทีนึงนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือประกาศจาก Official หลักแล้วนะคงไม่มีข้อผิดพลาดหรอก นะครับประกาศจาก Official หลักของทาง MotoGP กันไปแล้วนะครับเอานี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากส่วนสนามต่อไปยังเหลือระยะเวลาอีกยาวนานเพื่อนๆครับอย่าเพิ่งถามโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันนะ สิบสี่ สิบห้า สิบหกที่อาร์เจนตินาดึกครับ เที่ยงคืนตีหนึ่งที่สองนู่นแหละ สักห้าวันสุดท้ายนะครับก่อนการแข่งขันจะมาถึงเนี่ยก็จะนะครับนำโปรแกรมมาโพสต์มาปักหมุดไว้ที่เดิมเช่นเคย ก็ขอบคุณทุกการ support ทุกการสนับสนุนนะครับสำหรับผู้ชมผู้ดู เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหน้าใหม่ มีข้อมูลข่าวสารเยอะแยะมากมายวิเคราะห์ให้ฟังในรูปแบบของคลิป แต่ส่วนมากคลิปก็จะเจอกันวันละครั้งไม่เกินสองครั้งอะ นอกจากการแข่งขันในสุดสัปดาห์นะครับอาจจะมาบ่อยหน่อย แต่ก็จะมีข้อมูลเรื่องของบทความงานเขียนต่างๆมาเล่ามาฝากในหน้าชุมชน คลิกเข้าไปอ่านเลยครับ นะไม่ใช่ลิงก์ไวรัสไม่ใช่ลิงก์การพนันอะไรทั้งนั้นแหละ ถ้าเจอก็รายงานด้วยนะครับผมก็จะได้บล็อกได้แบนได้ลบได้ทิ้งหนีกันไป นะฮะในหน้าชุมชนเข้าเข้าไปกดอ่านเลยหรือใครที่ติดตามผมใน Facebook Fanpage อยู่แล้วก็ยิ่งดีเลยครับอ่าก็มีเรื่องราวต่างๆวันหนึ่งก็สิบโพสต์ยี่สิบโพสต์อยู่แล้วเนี่ยมาฝากแต่ละวัน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน support ด้วยการเข้าไปสั่งซื้อสินค้า โพสต์ปักหมุดเอาไว้นะฮะในคอมเมนต์ปักหมุดนั่นแหละ แล้วก็ในใต้ชื่อคลิปเนี่ยทุกคลิปเลยย้ำ รวมทั้งใน Facebook ด้วยนะครับทุกโพสต์ที่ลงทั้งในคอมเมนต์ทั้งในใต้ชื่อโพสต์นั้นเนี่ย นั่นแหละครับก็คือช่องทางโดยตรงเลยสั่งซื้อสินค้าไปปุ๊บผมก็จะได้ค่านายหน้าตรงนั้น สินค้าตัวไหนที่ใช้อยู่ประจำอยู่แล้วก็ น่าสนใจก็สนใจก็คลิกสั่งเลยนะครับหรืออยากจะสนับสนุนกันตรงๆก็ไปเลือกดูสินค้ากันได้ถูกถูกใจก็ว่ากันไปวันนี้บ้านผมก็บอกว่าฝนจะมาอีสานนะให้เตรียมตัวนะครับพรุ่งนี้อากาศจะเย็นระวังลมกรรโชกแรง เขาว่าอย่างนั้นแต่เท่าที่ดูนะฮะตอนนี้เนี่ยที่นั่งมอง ตะวันกำลังจะลาลับขอบฟ้ากันไปอยู่นะฮะในช่วงใกล้ๆจะหกโมงเนี่ย เออหรือหรือกี่โมงกันแล้วไม่แน่ใจนะฮะ เนี่ย ยังไม่มีวี่แววเลยนะลมก็ไม่มีมาสักแอะ อุณหภูมิก็ สามสิบแปด สามสิบเก้า องศาเลยช่วงบ่ายสองบ่ายสามช่วงพีคๆเนี่ยอาจจะมาไม่มาไม่รู้หรอกก็ระวังกันไว้แล้วกันนะครับพื้นที่ต่างๆที่สุ่มเสี่ยงกันอยู่นะครับดูแลเตรียมตัวกันให้ดีแล้วกันไว้เจอกับผมได้ในคลิปหน้าสวัสดีทุกคนครับ